ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ที่ธุดงคสถานปฏิบัติธรรม เตรียมพร้อมก่อนตาย ถ้ำเขาแหลม อยู่ที่ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว โอ้วันนี้ก็กลับมา เออ กลับมาจากบิณฑบาต ไปขึ้นถ้ำ โอ้หมอก หมอกหนา วันนี้หมอกหนา เขาแหลมไม่เห็นแล้วนี่ เออ เขาแหลมไม่เห็นแล้ว หมอกหนามากวันนี้ เออ หมอกหนา หมอกมัว เออ ฝนตก เมื่อวานฝนก็ตก วันนี้ก็ตก <laughs> วันก็ตกวันนี้ วันนี้จะตกไง มันตกตอนคืนเนี่ยเนาะ เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งหยุดเนาะ ยังดีมันหยุดให้ หยุดให้พระบิณฑบาตนะ เออ หยุดให้บิณฑบาตตอนเช้า เออ ตกทั้งวันทั้งคืน โอ้ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยฝน ดูนะ เขาแหลม โอ้ นก นกพิราบ ตกทั้งวันทั้งคืน คุมไปหมดแล้ว หมอก เมื่อวานหมอกหนามากวันนี้หมอกมันหนา อากาศเย็นสบาย พระก็ถูกอากาศเย็นก็เป็นหวัด เออ เป็นหวัดคัดจมูกเด้ ว่าเป็นโควิดดอก เป็นหวัดธรรมดาเนี่ย แล้วเป็นหวัดเป็นอะไร เป็นแต่ว่าคิดว่าเป็นโควิด เป็นโควิดอยู่นั่นแหละ เป็นหวัดเป็นไข้หน่อยนึงก็คิดเป็นแต่เป็นโควิดตก วิตกวิจารณ์ไป ทำให้ตัวเองหลอกตัวเองให้เสียกำลังใจเอง เมื่อกำลังใจตกมันก็จะเป็นเลยมัน มันยังไม่เป็นแต่นี่กำลังใจตกคิดว่าจะเป็นเลยเป็นเลยตอนนี้ โอ้หาเห็ดไปแกงบ่พระเนี่ย เห็ดขึ้นหลายแต่ว่าโอ้มีคนมาเก็บเห็ดไปแกงว่ะ เออเห็ดข้าวโพดนะ เยอะนะ เออแกงแซ่บเด้เห็ดข้าวโพด นู่นน่ะเยอะอยู่ เห็ดข้าวโพดนะ ขี้มูก ขี้ดัง มีแต่ขี้ไหลออก เออกายนี้มีแต่ขี้ ขี้ตา ตื่นเช้ามาต้องชำระ มันล้างขี้ตาออก มันล้างขี้ฟันออก ล้างขี้ดังออก ขี้ดัง ขี้จมูก ขี้มูก ขี้หู โอ้ย แต่ขี้ ไหลออกไหลเห่าอยู่นี่ เป็นตัน เออเป็นตันขี้เดียดเนาะ คนคือมักว่ะ ไปแต่ขี้เดียดกระดอกกระเดีย จะขี่เด้ก็เรียกว่า ขี้เคลื่อนที่เขาว่าส้วมเคลื่อนที่มนุษย์เนี่ยเปรียบมันกับส้วมเคลื่อนที่ เออต้องชำระขี้ไคล มีแต่ขี้นั่นละมันไหลออกมาจากข้างใน มันเหม็น ข้างในมันเหม็นกุยมันหมุยเฮะเหม็นก็ข้างนอกอีกได้ข้างใน ไปเบิ้งเหรอ หลอกหนังออกแล้วไปเบิ้งโอ้ยเลือดเนื้อกุย กุยข้าว จากเนื้อไปเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารเก่าอาหารใหม่เว้ย เออ เอาหนังมาหุ้มไว้ซื่อๆเด้ปิดบัง ให้ตาหลงไหลในเนื้อหนังมังสาให้หลงเด้ เออกายนี่นะ เออมันหลอกมนุษย์ได้ดีมากเลยเด้ หลอกมนุษย์ผู้ใด ผู้ใดโง่กัดโดนมันหลอกอยู่หันแล้ว หลอกว่าเศร้าอยู่เทียละว่าทุกภพทุกชาติคำโดนหลอกกันหลงอยู่หันแล้ว หลงแล้วมันเสียงใดมันจะถึงจุดหมายปลายทางหลงตะพึดตะพื้อละตอนนี้ กิเลสมันพา ใจเจ้าของนั่นแหละมันพามันบ่เห็นความเป็นจริง ก็เลยหลง ยึดติดกับ เนื้อหนังมังสาเนื้อติดกับปอดกับไตกับพุงอยู่นี่แหละกับขี้ว่ายึดติดกับขี้พะนะ เอ้ยยึดติดกับขี้ขี้เคลื่อนที่ ส้วมเคลื่อนที่พะนะ เมื่อใดว่าสิออกจากส้วมตัวนี้บ่นี่อาตมาก็ได้ <laughs> โอ้ย ส้วมตัวนี้มันก็ <laughs> ส้วมต่อมาต้องมาล้างขี้มันออก <laughs> ขี้แขว ขี้ตา ขี้ดังโอ้ย ขี้คักไหลออก <laughs> ชำระมันซุมื้อ ขี้ไข้ มาอาบน้ำซุมื้อ บางคนอาบน้ำถูสบู่บ่พอ ทาแป้งเพิ่นเด้โปะไว้ไม่ให้มันเหม็น <laughs> เอออันนี้ ทาแป้งบ่พอเอาน้ำหอมมาฉีดโอ้ยดับขี้มันไว้ไม่ให้ขี้มัน กุย ให้ขี้มันกินออกมา เอาน้ำหอมทับมันไว้เอาแป้งทับมันไว้พะนะ โอ้ย ทับแดงก็บ่อยู่เด้ตอนนี้ จักหน่อยมันก็เหม็นขึ้นมาอีก ฉีดอีกจังซั่นแหละ เออต้องเห็นรับความเป็นจริงเออ ขี้ตัวนี้เออขี้มันสิหอมจังใดเนาะมันก็เหม็นธรรมดามันล่ะขี้น่ะนะ เออก็ให้เห็นความเป็นจริงมันก็บ่ได้ไม่ บ่ทุกข์บ่ร้อนกับกายนี่ดอก เฮาเห็นเฮาบ่เห็นความเป็นจริงเลยมันเลยทุกข์มันเลย เลยทุกข์กับกายนี่ เดือดร้อนกับกายนี่ เออ โอ้เบิดตึบเลย จะตกอีกเด้อฝนนี่ ตกมา พระบ่ได้เวียกบ่ได้มีเวียกมีงานหยังดอกพระ <laughs> ฉันแล้วก็นอน นี่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เออห้ามมันก็ห้ามบ่ได้เด้ฝน เออธรรมชาติเด้ คือห้ามตายนั่นล่ะ <laughs> เคยห้ามได้ติเนาะ เอออย่าตายเด้ออย่าตายเด้อพะนะกูอย่าตายเด้อพะนะ เอ้ยมันเกิดมาเพื่อตายนั่นล่ะเนาะ ถ้าเจ้าบ่อยากตายเจ้าก็อย่าเกิดตัว อิหยังไผเกิดคือกรรมนั่นแหละ <laughs> คือการกระทำของเฮาน่ะจิตเฮายังท่านยังมีกิเลสอยู่มันก็ต้องเกิดอีก เกิดดีเกิดชั่ว กิเลสหน่อยก็ไปเกิดในทางที่ดี กิเลสหลายก็เกิดไปทางนรกไปแล้วสัตว์เดรัจฉานเปรตสุรกายไปสัตว์นรกไป ตามกรรมบาปที่เฮาสร้างเอาไว้ใน โลกมนุษย์นี่แล้ว เออ พาไปบิณฑบาต กลับมากลับมา เออไม่ ไล่ให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่แหละ เห็นธรรมชาติมันจึงว่า เอ๊ะธรรมชาติเบิ่งธรรมชาตินี่มันจะบ่มีปัญหา เออเบิ่งธรรมชาติมันบ่มีปัญหามีแต่ปัญญาเด้ ก็เบิ่งเป็นเด้ ก็เบิ่งบ่เป็นก็มีปัญหาอีกละ เออถ้าไปเบิ่งแสงสีไปเบิ่ง เทคโนโลยีต่างๆน่ะ มันมีปัญหา อ่ะปัญหา ปัญหา เมื่อมีปัญหาตัวทุกข์ก็ตามมา ทุกข์มันตามมาได้ก็มีปัญหา ก็มีปัญญาเนี่ยทุกข์บ่ บ่มีแต่สุขได้ก็มีปัญญา สุข สุขหนอ เออ ถ้ามีปัญญา เออ บุกป่า ทางหกนี่แหละทางไป ทางไปสวรรค์มันหกหก <laughs> มันหกคัก เออมันหกมีกวาดมีหนามหลาย ไปยากทั้งไปสวรรค์ พระพุทธเจ้ายังเปรียบไว้โอ้ยคนสิไปสวรรค์เนาะมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายที่จะไปสวรรค์เนี่ย เปรียบมันกับเขาโคพอนะ เขาโคมีสองเขาเด้ เออคนที่จะไป ตายไปไปเกิดเป็น เกิด เกิดในอบายภูมิทั้งสี่นี่เปรียบกับ ขนโค คนที่เป็นนรกนะเปรียบกับขนโค ขนโคนี่มันนับได้ตั้งบ่ได้ล่ะ พอได้นับขนโคได้บ่ อืมไม่พอได้นับได้ดอกมัน โอ้ยกูจะนับได้เนาะอาตมาว่า กูสินับยากอยู่ดอกเด้อ ขนมัน มันหลายเนาะ มันเป็นละล้านขนพุ่นบ่ ว่าประมาณพุ่นแล้ว เออเขาโคมีสองเขานี่เปรียบมันคนที่จะไปสวรรค์ เออ มันไปยากสวรรค์ มันทางมันหก คนว่า มีความมั่นคงบ่มีความศรัทธาอีหลีไปยากเด้ กิเลสมันพาไปอ่องลองอ่องลองแล้วไปมวนกุบพุ่นแล้วกิเลสมันพาไป มวนกุบเลย <laughs> มวนกับรูปกับกลิ่นกับเสียงกับรสพุ่นแล้ว กับสัมผัสมา มวนกับยศลาภสรรเสริญสุขนะ เออมันพาไปสั่นได้โลกอ่ะ มันมวนอ่ะ มันบ่เมื่อยคือ ไปทาง สวรรค์ทางสวรรค์เนี่ยโอ้ยเมื่อย เออมันก็เข้าไหวน้ำท่วนกระแสน้ำขึ้นไปนั่นแหละ มันก็กิ้งคกขึ้นเขานั่นแหล้ว ทางไปสวรรค์น่ะ แต่อย่างตัวเปล่าก็พอแห้งแล้วกิ้งคกขึ้นภูเขานี่มันเป็นธรรมดาเด้ เออกันเจ้าหมดแห้งจะปล่อยมันก็ลงมาหาที่ต่ำพี่เด้ ปล่อยคกคกก็กิ้งลงมาสู่ที่ต่ำไปแล้วกันเจ้าปล่อยกิ้งไป พยายามกิ้งไปให้ถึงจุดหมายยอดเขาไปแล้ว เออเปรียบยังเปรียบยังสั้นน่ะนะ ทางที่ไปสวรรค์ เออเข้าไปนรกนี่โอ้ย ว่าต้องไปฝืนอีหยังมันสิลอยอ่องลองอ่องลองคือตามกระแสน้ำคือเฮาลอยตามกระแสน้ำลงไปสู่ที่ต่ำนั่นแหละ ไปไง เออบ่ต้องออกแห้งมันก็ไปเลยเด้ เจ้าลองไปอยู่กลางกระแสน้ำเบิ่ง น้ำไหลๆเนี่ยแม่น้ำไหลๆเนี่ยมันจะไหลลงไปสู่ที่ต่ำเพิ่นแล้ว เออมันไหลบ่ต้องเมื่อยบ่ต้องออกแห้งแล้วมันพาไหลไปเลย เออทางไปนรกมันเป็นจังซั่นเด้ เออ น้ำหมอกเริ่มจางแน่แล้ว น้ำจางแล้ว ขี้ไหลออกจากดัง เออ ดังมันก็บ่ได้กินอีหยังคือมีขี้เนาะอาตมาก็นึกอยู่นี่ คิดอยู่เออเอาหยังวะ หูก็บ่ว่าได้กินอีหยังมันก็มีขี้ เออ แล้วขี้แขวนี่มันคืออยู่มันได้กินอีหยังอยู่ <laughs> ขี้ตา <laughs> เอ้ย <laughs> บอกคือเด้อเนาะพระพี่ว่าก็เลย <laughs> เออ บอกคือค่ะก็ เออมันบ่มีปากกินนี่นะไอ้หูหูดังนี่ <laughs> มันก็มีขี้ออกจังซี่นะ สุสิตามจริงแล้วคันคันไม่มีปากมีท้องมีหยังเพิ่นได้ขี้มันจังสิมีแม่นบ่ เออนี่ขี้ดังขี้ไข่เพิ่นนะ อืม ขี้หู ขี้เต้ามันนี่ เออมีแต่ขี้ ส้วมเคลื่อนที่นี่ก็เลย เอ้ยหักแพงมันหักเลยเด้ ส้วมเคลื่อนที่นี่ก็เลย คือหักมันแห้งแท้ ย่านแต่มันตาย ภาษาขี่ซื่อๆเนาะ ขี่ดังออกแล้วตอนนี้ เมื่อ ขี่ดังออกแล้ว ธรรมดาน่ะ ส้วมเคลื่อนส้วมมันต้องมีขี้แม่นบ่ล่ะ ส้วมใดบ่มีขี้มันก็บ่เป็นส้วมแล้วว่าสิเอิ้นเป็นอิหยังล่ะ ห้องนอนบ่คันบ่มีขี้ <laughs> เออส้วมเคลื่อนที่วะนะกายนี้เปรียบเหมือนกับส้วมเคลื่อนที่ มีของปฏิกูลไหลเข้าไหลออกอยู่ เป็นประจำถ้าคนมีปัญญาเนี่ยจะคิด เออกายนี้หนอ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดทุกข์เท่านั้นที่ดับไปหนอ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลยหนอ อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้ดับไปในที่สุด ก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้เราต้องมาศึกษาให้เข้าใจในธรรมชาติในเรื่องกรรม เราสามารถเรามี เรามีร่างกายนี้สามารถสร้างกรรมดีได้ เพราะกายหยาบรูปธรรมนี่ก็ทำเหตุให้เกิดขึ้นได้ เออสร้างกรรมดีนี่แหละจะให้เกิดปัญญา กรรมดีนี่จะ กำจัดตัวอวิชชาออกไปคือความโง่ <laughs> ความวิชาคือความโง่ อกุศล ความไม่ฉลาด ความโง่นั่นแหละ อกุศล อวิชชาความไม่รู้เออว่าอย่างงั้นก็ได้โง่ก็ได้ไม่รู้ก็ได้มันตัวเดียวกันแหละ โง่ก็ไม่รู้นะ มันไม่รู้ตัวมันถึงโง่เนาะเออ โอ้ ก็อยู่ตามป่าตามเขา ตามธรรมชาติ เห็นน้ำหมอกเห็นบ่ น้ำหมอก เออ มันก็งามเขาเด้ บ้านเพิ่นก็เลย เชียงข้อตัวหัวก็มี คนสมัยเก่า คนสมัยโบราณก็จะมาอยู่บนถ้ำ ขวานเก่าพวก เครื่องหม้อดินเผา ยุคหินก็มียุคหินก็พวกขวานเก่าพวก หอกเก่าพวกนี้ได้ ของเก่าของโบราณมีพื้นที่ตรงนี้ เป็นหมู่บ้านโบราณเก่า เออมีหม้อดินเผา เออแตก เงินบางบท แร่ต่างๆได้เยอะ พอสมควร ได้เยอะพอสมควร เปียกฝน นั่งดีๆเด้อขาเด้อ มันมื่นมันมื่นเด้อนี่ ตะไคร้ฝนตกนะ ตรงไหนอันตรายที่สุดอะเรามีสติเจริญสติได้ดีมาก เพราะไม่คิดอยู่ตรงไหนมันคิดอยู่การเดินนะนะกลัวเจ้าของเก็บเจ้าของเจ้าของตายแล้วมั้ง เออถ้าเราอยู่ที่สบายที่สะดวกสบายเนี่ยจิตมันจะเผลอคิดไปตรงอื่น ถ้าเราทำอะไรมันต้องอยู่กับ เออ มันต้องอยู่กับกายอยู่ตลอดจิตต้องอยู่กับกาย คือนามต้องอยู่กับรูปอยู่ตลอดนะอิริยาบถต่างๆต้องมีสติควบคุมจิตตลอด อ่าตรงนี้นะ อาตมาเผลอว่าได้ดอกเผลอมันก็ต้องเก็บโตละ อันตรายต่างๆเกิดขึ้น งั้นมาอยู่ที่ เขาที่ป่าเนี่ยมันเจริญสติได้ดี มันเป็นอัตโนมัติของมันเด้ เราไม่กำหนดเราก็ต้องกำหนดแหละ <laughs> ถ้าไม่กำหนดก็เผลอลื่นนะ งูอะไรต่างๆของมีพิษมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายถ้าเราไม่ระวังคือการสำรวม ระมัดระวังในการเคลื่อนไหว เออว่ากายในกายนั่นแหละ กายในกาย พักกลางทางอีกก่อน พักที่เก่าเวลาเดิม <laughs> เอออาหารในป่าก่อน แค่นี้ก็ยังหอบหักๆแล้ว เอ้ย ธรรมดาเด้ใช้แรงใช้งานมันเยอะร่างกายตัวนี้ เริ่มแก่เฒ่ามาแล้วก็แรงก็ถดถอยละ โรยลาละตอนมีกำลังก็รีบสร้างกรรมดีให้เกิดขึ้น จดจำไว้ให้ดีๆกรรมดีนะสัญญาเราจดจำไว้ให้ดีๆเอออย่าเอากรรมชั่วเข้าไป เอาสิ่งที่ดีเข้าไป เข้ามาในจิตในใจของเรานะนะเพราะจิตใจเราไม่ตายเด้ เราไปเกิดใหม่ถ้าจิตดีมันก็จะไปเกิดในทางที่ดีนั่นแหละ จิตมีความโลภความโกรธความหลงนั่นแล้วร้อน เมื่อความร้อนเกิดขึ้นในจิตในใจนั่นแหละร้อนด้วยไฟโทสะโมหะ โลภะ ไฟสามกอง เผาผลาญจิตใจมนุษย์ จิตใจให้จิตใจสัตว์โลกทั้งหลายให้ทุกข์ ไปแตะต้องไปทำกรรมชั่วลงไปแล้วเนี่ย จิตมันร้อนก็ไปเกิดในที่ร้อนเด้ เออ ร้อนเพราะบาปเนี่ยแหละ บาปมันมีอะไรความโลภความโกรธความหลงนั่นแหละ การกระทำทางกายวาจาใจนั่นแหละ เออ การกระทำชั่วในทางกายวาจาใจ กวาดทำความสะอาด เออกราบ พระก่อน หลวงปู่ทวด วัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืด น้ำ น้ำล้นแล้วล้นอีก เหยื่อให้ปลาก่อน <coughs> โอ้ย โอ้ นางอุทัยเทวี อยู่ตักแม่นางธรณีเห็นบ่ มันโตอ้วนๆเด้ เออโตอ้วนๆขอบบ่อเพิ่นก็มีโคโมเคเมอยู่ น้ำมันจะไหลออกมาเนี่ย ตรงนี้มันจะไหลไหลแรงตรงนี้มันจะไหลลื่นๆๆๆๆมาไหลแรงตรงนี้ไหลค่อยๆไหลค่อยๆอ่ะสูสู เล่นก็ลูกน้องอีกก่อน ลูกน้องหิวแล้วนี่ ลูกน้องหิวแล้ว หลายเติบเลย เออปลาหางนกยุง โอ้ย หยอกลูกน้องเล่นก่อน <laughs> หิวแล้ว อ่ะกิน กินเหยื่อกันสู น้ำฝนธรรมชาติ เสียงเป็นหวัดเด้เสียงเลยเปลี่ยนไปเด้เนี่ย เสียงมันเปลี่ยน เป็นหวัดเนาะ เสียงเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้มันเสียงเจ้าของบางเทื่อจำจำเสียงเจ้าของบ่ได้ไหม เออ เสียงเฮาเสียงอิหยังวะวะอืมคักเติบอยู่เด้เนาะ จำเสียงเจ้าของบ่ได้นี่ อ่ะมันก็เสียงคือว่าคือเก่าวะโอ้แต่แถมเป็นหวัดตัวนี้วะ เออขี้ดังมันขี้มูกขี้มันตันดังเด้ มันก็ได้เสียงบ่คือเก่าเด้ เสียงบ่คือเก่า เอ้ย สบายดี หืม สบายดีบ่สู เอ้ยสบายดีแหละ <laughs> ถามถามไทยเขาก่อน สบายดีเด้อที่ เออสัตว์มันสิสบายดีเท่าคนบ่สัตว์ ไข้มันหนาวมันก็บ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อเด้ เออ มันก็ สู้ชีวิตใช้วิบากกรรมอย่างเดียวเด้สัตว์ เดรัจฉานใช้วิบากกรรมชั่วอย่างเดียวเด้ ชดใช้กรรมอย่างเดียวเด้บ่สามารถสร้างกรรมดีได้เด้ บ่คือคนเด้ ไม่เหมือนมนุษย์เราเด้มนุษย์เรานี่มัน จะไปนิพพานจะไปสวรรค์ไปนรกไป พรหม ไปได้หมดทุก เออไปได้หมดเนะมนุษย์เนี่ย เลือกเอาอ่ะเลือกการปฏิบัติขัดเกลากิเลสได้ในโลกมนุษย์เท่านั้นเด้ ตรัสรู้ได้อ่ะต้องโลกมนุษย์เท่านั้นโอ้ ปลามันไหลออกมา ปลามันไหลออกมาข้างล่าง มันก็สิตายตัวสูเอ้ย ไหลตามน้ำมันไม่รู้อ่ะนึกว่าน้ำมีข้างล่างมีแอ่งน้ำใหญ่มันก็ไหลมา ไหลลงมา ไม่ไม่มี น้ำมันล้น เนี่ยน้ำมันล้น มันเสียลิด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 ออกมาน้ำมันไหลล้น ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ ว่าขึ้นละยุงหลาย คุณยุงกินขอกินเลือดก็คัน กินซื่อๆก็ไข้แน่มันกินแล้วมันคันน่ะ คุณยุ่งก็ได้ กินแต่เลือดมนุษย์ไป มนุษย์ก็กินเขาเด้อ มนุษย์กินทั่วทีบทั่วทีบทั่วแดนเนี่ย กินฮอดเลือดฮอดหนังฮอดกระดูกฮอดเอ็นฮอดตับฮอดไตเนี่ยมนุษย์กิน กินฮอดมดฮอดโอ้ฮอดสร้างมันตัน กินแต่พืชแต่พืช มนุษย์มาน่า เออ ขอมาขอกิน ปอดน้อยเดียวก็ย่านละ มาขอขอ ขอกินแค่ เลือดน้อยเดียวก็คัน คัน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  เรามีปัญญาเราต้องป้องกันไว้ก่อน ปัญญา เรามีปัญญาเราก็ต้องป้องกัน แก้ไขปัญหาได้ถ้าคนมีปัญญา ปัญหาเกิด เอาปัญญาไปแก้ แก้ได้ทุกอย่าง เออมันเกิดตรงไหน ต้นสายมันเหตุมันเกิดเพราะอะไร ไปดับอยู่ต้นเหตุมันเด้ อืม เราเกิดเพราะอะไรกิเลสตัณหาพาเกิดแล้วก็ไปดับกิเลสตัณหาถึงจะไม่เกิด เป็นมนุษย์เป็นอะไรอ่ะ กิเลสตัณหาเนี่ยพาเกิด เออ เกิดเป็นสัตว์นรกมั่งเกิดเป็น มนุษย์มั่งเกิดเป็น เทวดามั่งเกิดเป็นพรหมมั่ง กิเลสตัณหานั้นพาเกิด ยังมีกิเลสอยู่ พวกเทวดาพวกพรหมนี่ก็ยังมีกิเลส กิเลสน้อยพวกนี้มีกิเลสน้อย เออ พวกไม่มีกิเลสเลยก็พระอรหันต์ ไม่ต้องมาทุกข์อีกไม่ต้องมาเกิดอีก มันเกิดเพราะความมันเกิดเพราะ เมื่อเกิดแล้วก็ต้องมีทุกข์อ่ะ เออเจ้าเกิดแล้วเจ้าบ่มีทุกข์บ่มีดอก เขาบ่มีทุกข์กับพระอรหันต์แค่นั้นแหละ ทุกข์น้อยทุกข์มาก ทุกข์น้อยกับพวก โสดาบันพวกพรหม ทุกข์น้อยคือบาปน้อย อ่า มันบาปนั่นแหละมันถึงทุกข์อ่ะ เออ ว่าทำผิดคิดผิด พูดผิด ไปหนีขึ้น เจ้านายเจ้านายขึ้นเจ้านายเจ้านาย ขึ้นขึ้น เป็นเจ้านายตัวหาให้มันกินเนาะ เออเขาเป็นขี้ข้าเขาเด้ แล้วเข้าใจว่าเขาเป็นเจ้านายมันเด้เขาเป็นขี้ข้าเขาเด้ มันเจ้านายก็ขี้ข้าต้องหาให้เจ้านายกินตัว เออ เขาเป็นขี้ข้าเขาแล้ว ให้เขากิน <laughs> เห็นปะ คุณนายเอ้ยคุณนาย <laughs> ไปคุณนาย นิมนต์นิมนต์ คุณนาย เออ โอ้หมอก หลายอาจารย์เค้นเอ้ย หมอก ฝนตก หมดมือหมดคืนเลย ข้าอยู่ตอนเช้ามามัน เศร้าให้พระบิณฑบาต <laughs> ให้แน่อยู่ เออ ให้แน่ให้แน่หูจักคว่ำอยู่ นั่นพระลำบาก ก็หยุดให้พระบิณฑบาต ลำบากเพราะ ลำบากเพราะความแสวงหา ความอยาก อยากได้เนาะอยากเข่าได้ มนุษย์มนานี่ กายนี่ต้องอาศัยเข่านะ กายหยาบนี่ มันอยากมีงานก็ปลูกมันตะพืชตะพืชนี่แหละ เออปลูกทั่วทิพย์ทั่วแดน เบิ่งแล้วมันเย็นตาเย็นใจมันก็ปลูกมันไป เออ ปลูกต้นไม้ต้นไหลนั่นแหละ มันบ่มีปัญหาดี แสวงหาต้นไม้แสวงหาธรรมชาตินี่แหละ ปัญหาบ่มี เออ แสวงหายัง เออรูปกลิ่นเสียงรสสัมผัส แสวงหาลาภยศสรรเสริญโอ้ปัญหาเกิด <laughs> ปัญหามันเกิด ทุกข์มันตามมา ก็เลยโอ้ แสวงหาธรรมชาติเท่าดีกว่า ธรรมชาติคือธรรมะ เออ เออ เมื่อยเมื่อย นี่ทองคำเพิ่นเด้ เป็นธรรมดาเด้ทองคำเพิ่นเด้ <laughs> เออ คือรวยแต่ว่าพระมีทองคำหลายก่อน <laughs> เออ ทองคำหลาย